ติดกระตุกมาก
โอ้ไม่มี
สวยเพื่อนสวย ก็พี่อีกแล้วนะฮะ <coughs> แซมมี่Gamer นะครับ เรียกสั้นๆว่าแซมมี่ที่น่ารัก นะฮะโอเคเราเล่นกับตี้เพื่อนนะครับสุ่มเจอแล้วกัน แล้วก็มาเล่นกันนะครับผมตอนนี้ก็เล่นกันมาหลายแมตช์แล้ว <coughs> ชนะก็มาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ ต้องบอกยังไงตี้เรามันโหดจนเพื่อนกลับไปเอาตัวหลักมาเล่นทุกคนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง <laughs> เบอร์หนึ่งนะครับ พวกเราเล่นโหดจนเพื่อนกลับไปเอาตัวหลักมาเล่นเนี่ยคิดดูทุกคน อย่าโดบอย่าโดบ9อันละ ปกติไม่เจอนะ เล่นครั้งกล่องไม่เคยเจอเลยยาโดบเนี่ย แต่วันนี้กลับมาฟูมาก9อัน นี่เลยเนี่ยแบบ ตะโขบ2กระเป๋า3ครับผมชี้เป้าให้เพื่อนก่อน ตรงนี้ก็ยาโดบครับ ฟูเฉยอะ แต่กระสุนแดงไม่ฟูเลย กระเป๋า3ฟูมากทุกคน ผมนี่ขึ้นข้างบนเลยครับ คนมันเห้าอ่ะ
โอ้เกิน
มีคนครับมีคน
คน มอง
มีคนมีคน
ดู
มีคนเพื่อนมีคน
คนอยู่ตรงไหนครับ
บ้านนี้ครับ
อ๋อ ไหนวะ อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมันอยู่ตรงมือหนึ่งครับ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนบอกแตกแล้วนะ VHS ผมยิงไม่โดนทุกคน เช็ดเค คนมาข้างหลังด้วย
โอ้ใช่
มีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง มีตี้อยู่ข้างหลังครับ
โอ้อีกแล้วอีกแล้ว
มีตี้อยู่ข้างหลังไว้เน็ตกระตุกมาก เบอร์3เดี๋ยววะ
ไปนะครับน้อง
ไอ้เพื่อนดาว
ขวามีตัวครับขวามีตัว ขวามีตัวครับตัว
ดาวไปดิ ติดกระตุกมาก
โอ้ไม่มี โน่เลย สามตัวสามตัว
สวยเพื่อนสวย
มันมีอีกตัวมันลงไปข้างล่างแล้ว
ตัวข้างล่างเฮ้ยข้างบนข้างบน
ข้างล่างครับ ข้างล่างตรงโคโน่ครับ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ระวังอ้อมที่
เฮ้ยไม่ดาวได้ไงวะ
อยู่บนหนึ่งอ่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย มันเป็นเสื้อขาวหัวคาบุกิ
จะปั๊มยาก่อน
มันอยู่ระวังด้วย
ปั๊มก่อน ไหนวะ อย่าซ่าดิน้อง
ตรงแซม
อย่าซ่าดิน้อง
เกม
มันไม่ดี
สองเบอร์สองเตอตรงเบอร์สองครับ
โอ้ย
ครับ
ปั๊มยาก่อน คลิปนี้เดือดมากทุกคน ไม่มีของเลย
ไม่มีไอ้วอลดีกว่า
ไอ้บอลเพื่อนไอ้บอล ไอ้บอลเพื่อนไอ้บอล ไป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  โอ้ยผมกระตุก ไอ้บอลอยู่กับผม7 ลูก ปั๊มยากัน เบอร์ไหนไม่มีไอ้วอลวะ มาเพื่อนมาเพื่อนมาไอ้วอลผมเนี่ย
Thank you.
ไปเพื่อนไปดักมันไปดักมันข้างหน้า <coughs> เกมกำลังเดือดมากทุกคนนะ เกมมันเดือด ดักมันครับ ตีล่างตรง
อยู่ไอ้วอนอก
ตัวแตกไป
ไอ้วอขาวนอก
ตัวแตกกันหนึ่ง
ระวังเบอร์สอง สองนะ
ตายครับผมสวย
สวย
มันอยู่หลังรถขาวคันนั้น
คุยกันได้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 
เฮ้ยเดี๋ยววางนี่เฉยเลย
วบวบ
แตกไป แตกไปดิครับผมไว้ระเบิดตัวเองก่อน เหลือกี่ตัวเหลือ3ตัวทุกคน
ต่อไปอ้อมซ้ายหรือต่อไปทางถนนน่ะ
อีก 3ตัววิ่งล่าเลยครับคลิปนี้แบบโคตรโหดอ่ะ ข้างบนนี่เหรอ คลิปนี้ผมมันโหดเกินไปแล้วทุกคน ข้างล่างครับผม
ตรงเบอร์สองตัว สองตรงบ้านแนว ครับผม
ข้างล่างมีตัว ข้างล่างมีตัว เราไปฆ่ามัน
สอบตัวสุดท้าย อีกตัวเดียว
ปั๊มยาก่อนไม่รีบไม่รีบเหลือตัวเดียวไม่รีบทุกคน ตัวเดียวไม่รีบ
บ้านแนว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 
เอาพันดาว
เฮ้ย หมดเตกเลย ไอ้ว่าลอยไอ้ว่าลอย อีทุนติ้ง โคตรโกเล ตีโกลีครับ
ขอเพื่อน
ทำอะไร
ยอมตายดีๆเถอะไอเวน เรียบร้อยอะทุกคนโหดไปละ ขอโทษทีที่เงียบครับ ชิวๆอะครับ ของมันเหลือของมันเหลือแน่แน่แน่ ต้องระเบิดต้องระเบิดเรียนเท่ๆเลย
เดียวอ่ะ
ตุ๊บตุ๊บตุ้มตุ้มไม่ ชิวๆอะครับที่หนึ่งโอ้โหคลิปนี้มันโหดบอกแล้วว่าตีพี่มันโหดอะนี่บวก37ครับใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปบ๊ายบาย